ด้วยทริปนี้พี่ออกมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยแหละ ก็คือจัด Acoustic Camp เล่นที่ปัว
อือฮึ
พะเยา
ครับ
แล้วก็สิงห์ปาร์คเชียงราย แล้วก็กลับไปที่ลำปางก็คือจะขี่จนครบ
อือฮึ
route นี้เลย
โดยใช้เจ้า มอเตอร์ WR ฮะ feel ในการเดินทางนี่เราเดินทางดำมาตั้งแต่กรุงเทพเลยครับ
WR 155R
ออกจากอู่ลังสเตอร์ช็อปมาก็มากันเรื่อยๆ คือมีรถเป็นมาเล่นคอนเสิร์ตของพี่หลังอยู่แล้ว
ใช่ก็ฝากกระโปรงกระเป๋าไว้
ฝากกระโปรงกระเป๋าเข้ามา คืออยากทดสอบว่าขี่แบบมาสัก
ใช่ แล้ว
700-800 โล
สายพานเป็นไงมั่งกับ
อ่า
ระยะทางอย่างนี้
แล้วก็เครื่องอัตราการกินน้ำมัน
อืม
Waiting at the starting line, this open road unwinds. Visor down, engine sounds, without your love I'm dying. Nothing in front of me, you're all I see. Dancing on two wheels, no more waiting, I am free. My love is true, my love for you. This road leads me to you, leads me to you. This road is mine, you free my mind, racing back to you, coming back for you. The open road unwinds, my one track mind is racing back to
เวลาเราขี่มาเนี่ย
you.
เราเห็นที่สองข้างทางที่เราผ่านมาเนาะ
อืม
ที่พี่หลังชี้ผมดูนู่นชี้ดูนี่คือวิวมันสวย
ใช่
แล้วมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าลองเข้าไปดูไหม
ใช่ คือรถตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่า เนี่ย บางคนจะกลัวนะว่าใส่ยางหนามันจะเข้าโค้งทางดำได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ขี่ให้ดูเลยนะมันก็
อา ใช่ครับ พอได้
เข้าได้
มันไม่ถึงกับว่าต้องแบบโอ้โฮแบนหรืออะไรขนาดนั้นจุดประสงค์ของเราคือให้เราได้ไปเที่ยว
เออไปแบนอะไรขนาดนั้น ใช่แล้วไปได้ทุกที่
ในสิ่ง อา
ทะลุทะลวงได้ทุกที่แบบไป นึกอยากจะวิ่งเข้าฝุ่นก็วิ่งไปเลย
อา
ลุยโคลนลุยน้ำได้หมด
ใช่
อันนี้มันคือข้อดีถ้าไม่งั้นเราต้องมาเปลี่ยนรถ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าขี่สปอร์ตมา
มัน
มันไปทางอย่างนั้นไม่ได้นะ
คือมันครบเลย
ใช่
อาจจะไม่ได้ว่าเร็วทำเวลาอะไรเงี้ยผมว่ามันทำให้เราได้มองสองข้างทางนะพี่หลัง
อืม ก็ถ้าเป็นพี่นะมาถึงตอนนี้พี่ใช้รถมาเกือบ10คันแล้วเนาะ
ครับ
บิ๊กไบค์เนี่ยทั้งหมด9คันเลยนะ จากซีซี 1,300 อ่ะทอนมาเหลือ155แล้วตอนเนี้ย
<chuckles> อ้าวแต่มันข้อดีนะพี่หลัง
ใช่มันก็ไม่มันรวมปุ๊บมันบีบปุ๊บเออเนี่ยแค่นี้พอแล้ว
แล้วเราเติมน้ำมันเนี่ยสมมุติเราเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยโอ้โฮเมื่อไหร่มันเวลาเราเข้าไปนู่นนี่นั่นมันไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยน้ำมันจะพอไหมอะไรไหมก็คือถือว่าอัตราการกินน้ำมันถือว่าดีเลย
เออใช่ไม่หมด ดีมาก ที่จริงไอ้ทริปเนี้ยพี่อยากชวนมึงกลับมาขี่ feel แบบที่พี่เคยขี่
ครับ
เมื่อสักน่าจะมี20กว่าปีเกือบ30ปีเลยนะ
รุ่นที่พี่หลังขี่ Vespa ไหม
ใช่
อา
สมัยที่ขี่เวสป้าปี 450 ซีซี เกียร์มือปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยมาขึ้นดงขึ้นดอยมาหมด
อืม
แล้วพี่เคยวิ่งเยอะสุดทริปหนึ่งล่อไป9 วัน 2,800
2,800 โล
2,800 โล
อืม
กลับบ้านล้มชักเลย <chuckles>
<laughs>
เนี่ยก็เลยอยากพามาว่าเนี่ยตอนนี้รถสภาพมันดีมีเบรกมีอะไรอย่างเงี้ยขี่เป็นไงด้วยวัยนะ
อือฮึ ครับ
ตอนนี้48แล้วก็มันก็ยังได้อยู่นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงปลายๆแล้วไม่ไหวขี่ไกลขนาดนี้ตายเลย
เราเดินทางไกลโดยที่แบบว่าใช้ซีซีเล็กอย่างเงี้ย เราก็เดินทางได้เหมือนพี่หรั่งอะย้อนอารมณ์มาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
ย้อนอารมณ์ ว่าเรายังอึดไหมแบบขี่
อืม
มีแรงขี่ไหวไหมอะไรเงี้ยมันก็ได้นะเมื่อก่อนเวสป้ามันน่ากลัวตรงที่ว่าเนี่ยลงเขาปุ๊บเบรก2
อืม
ทีเบรกหายหมดแล้ว
ใช่ เบรกหาย
เบรกหายปุ๊บทีนี้ก็เกียร์อย่างเดียวเกียร์ไม่อยู่ก็ลงข้างทางเลยทีเนี้ย
<chuckles> มันค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย
อืม
แต่อันนี้ก็คือเราไม่ต้องมาห่วงเรื่องสมรรถนะของรถ
ใช่
เราห่วงแค่เรื่องว่าเราจะนอนไหน
เออและกำลังขี่ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไหวหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าทำให้พี่หรั่งรู้สึกว่าเมื่อยล้าอะไรมากมาย
อืม ได้สรีระการนั่งมันก็ช่วยได้เยอะบางทีอย่างถ้าเราขี่สปอร์ตเรายืนไม่ได้นะบางทีนะ
เออ อืม
อยากยืนแก้เมื่อย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้าเออ
มันก็ไม่ได้
<laughs> แต่ถ้าขี่วิบากยืนหน่อยก็เฮ้ยมันเป็นท่าของวิบากอยู่แล้ว
อืม ใช่
คนแนว Enduro อะไรประมาณเนี้ยจากเมื่อก่อนตอนที่20ปีที่แล้วผมเชื่อเลยว่าพี่หรั่งไม่ได้เข้าไปในทางลูกรังแน่นอน
โอ้ไม่ได้เข้าเที่ยวขี่บนทางดำนี่แหละแต่ว่ามันอาศัยว่ามันขี่ไกลขี่หนักสถานที่ทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไป20
<chuckles> อย่างเดียว
กว่าปีเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลย
อืม
รีสอร์ทมันขึ้นมาเยอะแล้วก็มุมที่เราเคยเห็นตอนสมัยนู้นไม่มีเลยเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เหมือนอย่างที่ปายนะที่ไปนะ
อืม
เมื่อก่อนยังคิดว่าเอออำเภอนี่มันเท่เว้ย
20ปีที่แล้วจะมีปั๊มเล็กๆอยู่แค่ปั๊มเดียว
เออปั๊มเล็กๆแล้วโคตรโคตรน่าอยู่เลยอ่ะปายตอนนั้นอ่ะแล้วพี่ไปครั้งแรกด้วยก็คือไปแม่ฮ่องสอนทริปแรกที่พี่ไป
ครับ อืม
เวสป้าจากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนโอ้โคตรทรมาน <chuckles>
แต่อันนี้คือเราได้ธรรมชาติตรงที่ว่าอันนี้คือส่วนตัวผมนะพี่หรั่งก็คือว่าถ้าเราขี่ทางดำอย่างเดียว
อืม
เราก็จะเห็นวิวแบบเดิมๆ
เออใช่
ผมเห็นไร่ข้าวโพดเนาะมาทางวันนี้เรามาน่านกันน่ะไร่ข้าวโพดบนดอยมันก็เห็นเยอะมันมีทางเราก็เออเรานึกอยากจะเปลี่ยนฟีลในการเสพธรรมชาติอย่างเงี้ย
อืม นะ ใช่เลี้ยวปั๊บเลย
เราก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยมันได้เห็นโลกใหม่ๆ
อืม
คือคนที่ท่องเที่ยวที่คนที่ชอบแคมปิงชอบเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วก็คนที่เอางี้ดีกว่าแนะนำเลย
ครับ
ถ้าอยากมีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง
ครับ
อย่าไปซื้อรถอะไรที่มันแพงเลย
ใช่ครับ
ซื้อรถอะไรที่มันพาเราไปให้ได้ไกล
ใช่
ลึกจนใจเราไม่กล้าไปดีกว่า
ใช่ครับ
ก็คือ1คันแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ใช่
ว่าเปล่าแบงค์เมื่อก่อนเราซื้อนะคันไม่รู้กี่แสนบางทีเกือบล้านเออ
อืม <chuckles> เหยียบล้าน <laughs>
มันก็ไม่ได้พาเราไปโก้อะไรไกลกว่าใครเขาสักที่ไหนเลย
เมื่อก่อนผมมองอย่างงี้พี่หรั่งคือเมื่อก่อนเราซื้อรถเพราะว่าเรามองว่ารถเท่
เออใช่
แต่เดี๋ยวนี้เราซื้อรถเราอยากไปเที่ยวตรงไหนแค่นั้นเอง
ใช่ตรง
อื้อฮือขนลุก
เมื่อก่อนเนี้ยเราคือ
ใช่เมื่อก่อนต้องเท่โอ้ยล้อฉันต้องมา
เรา อา
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วจ้ะ
มันเหมือนแบบเมื่อก่อนเราซื้อเราเอาเงินไปซื้อความเท่ให้ตัวเองเนาะเหมือนแบบว่าเฮ้ยรถฉันเท่อย่างนู้นอย่างงี้แต่เดี๋ยวนี้เรา
อืม
เราเอาเงินไปซื้อความสุขที่เราจะได้เสพความสุข
ใช่บางคนก็ยังถามเอ๊ะทำไมเรามาเปลี่ยนเป็นขี่รถแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีก็อยากบอกทางลัดเราเป็นเหมือนคนที่ผ่านมาทั้งหมดแล้ว
รู้เส้นทาง ใช่ครับ
เราก็บอกทางลัดเลยเล่นแบบพูดอย่างนี้จบบอกเลยว่าจบเลย
จากปัวทะลุบ่อเกลือ
เออ
จากบ้านตาดทะลุเชียงใหม่
ใช่ได้หมด
จากอมก๋อยทะลุแม่สะเรียง
อืม
มันมีเส้นทางรู้เส้นทางมากมายสำหรับคนชอบแคมปิ้งเดินทาง
แบกง่ายเหนื่อยก็ยกแบกขึ้นรถไฟไป
อยากนอนตรงไหนก็นอนได้
เออ
ขอแค่คุณใช้ชีวิตง่ายๆ สไตล์ Rock Rider อย่างพวกเราเนี่ยแหละ
ใช่
This road is mine. This road is mine. The open road unwinds my one-track mind is racing back to
อืม
you.